ขอถ่ายรูปแน่ โอ้ โอ้สร้างยังอ่อน ครับ คนครับ เออ หึ
เบิ่งดีๆป้อมเบิ่งดีๆ โอ้ย เล็กน้ำสองตีนว้าว โอ้ยใจเงา มาเอาช้างเพื่อนนี่จ้ะช้างเนี่ย ไป ย่อเลยแม่ ให้เลยบอก ฟาดแม่น
เตะเชือกเอาไปเดี๋ยวนี้นี่
ถ่ายมาให้หน่อย
โอ้
ไอ้ตอมเขาเอาไปเฮือไอ้ตอมน่ะ ตอมมาให้เขาคลองทางแล้วกันมา เฮ้ย เตาโบข้อน่ะ เอาไปให้เราได้ให้เราเตา แค่มีช้างมีของมา
ไปนะ
ย้อน
ครับ เปลี่ยนกัน <laughs> ครับพี่
เอาข้อบ่ โอ้ซาไล